16:14 นาทีครับโอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าเสียงอาจจะเปลี่ยนแปลกไปนิดนึงนะฮะสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังอย่างเป็นทางการด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมดีเจณเด่นนะครับเด่นมหาวงศ์สนันนะครับแล้วก็ดีเจน้ำเม่นครับน้ำเม่นอยู่กับเรา
ครับ
ส่งเสียงหน่อยนะฮะ
ครับผมภูริวัฒน์ ลิ้มถาวรรัตน์นะครับ
ครับก็ตอนนี้นี่เราสองคนต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าอีกหนึ่งมิติใหม่นะฮะของการจัดรายการในคลื่นใหม่นะฮะ101กับ Travel Radio อีกครั้งหนึ่ง Return ครับ
อ๋อฮะเป็นการกลับมาของTravel Radio นะครับเราจัดกันตั้งแต่วันจันทร์
ครับ จันทร์ถึงศุกร์เลยฮะ
ถึงศุกร์เลยนะครับ
วันจันทร์นี่ก็จะพูดคุยในเรื่องกับทาง คุณธนิวรรณกุลมงคลไหม นะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของวันอังคารจะเป็นคุณ เขาเรียกว่าหนุ่มพเนจร
ครับ
นะฮะแล้วก็วันพุธนี่ก็จะพบกับเราสองคน
ใช่
16 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกาเวลาประมาณนี้เลย
รายการเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกครับ
ใช่ครับพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนแล้วก็อัปเดตกับทางท่านผู้ฟังตรงนี้เลยนะฮะคลื่นนี้เราจะรวบรวมในส่วนของคนท่องเที่ยวเนี่ยไว้เยอะที่สุดในประเทศไทยเลยนะฮะต้องบอกว่าอย่างนั้นนะท่านนายกเม่นนะ
ครับ ใช่ นะ ครับก็เป็นคลื่นแห่งการเดินทาง
ครับ
นะครับก็สามารถที่จะมารับฟังได้นะครับที่คลื่น101แห่งนี้แหละ
ครับ
นะครับก็จะมาพบกันทุกๆ4โมงจนถึง5โมงเย็นของแต่ละวันเลยนะครับก็จะมีเรื่องดีๆทั้งเรื่องท่องเที่ยวเรื่องอาหาร
ใช่ เรื่องสิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อม
นะครับเด็กและเยาวชนเรื่องท่องเที่ยวในประเทศ
ท่ องเที่ยว สายมู
<laughs>
อะไรอย่างนี้นะครับสำหรับท่านผู้ฟังที่ชอบเรื่องของการท่องเที่ยวอย่าพลาดเลย
ครับ ครับ
นะครับช่วง4โมงถึง5โมงเย็นเรามาพบกันทุกๆดีเจทุกท่านเลยนะครับก็
ฝากรายการน้องใหม่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะ <laughs> เสียงอาจ
<laughs> นะครับ
จะดูเป็นสองหนุ่มหน่อยแต่ว่าเรานี่หัวใจคนท่อง่เที่ยว
ใช
เขาเรียกว่าตัวจริงนะฮะตัวจริงคนท่องเที่ยวเลย
ตัวจริงคนท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เพิ่งผ่านในช่วงของ เฉลิมฉลอง
ครับ
นะครับไม่แน่ใจว่าท่านผู้ฟังไปเฉลิมฉลองปีใหม่ที่ไหนมาบ้างแต่ที่แน่ๆรถติดมาก
ครับ ท่านนายกเบ้นเป็นนายกเบ้นไปไหนมา
โอ้โหนี่ครับผมอยู่กรุงเทพ
ครับ
นะครับคิดว่าจะสบายๆรถติดเหมือนกันนะฮะผมว่าทุกคน
เออ <laughs>
หลังจากที่ผ่านโควิดมาเนี่ยนะฮะทุกคนก็อยากจะออกเดินทางท่องเที่ยวแล้ว
ใช่ ครับ
นะครับ แม้กระทั่งปีใหม่ไม่ได้ไปต่างจังหวัดแต่ก็ยังท่องเที่ยวในกรุงเทพซึ่งสวยงามมากในกรุงเทพ
ต้อง
ได้มีโอกาสไปร่วมงานจัดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่จัด ที่วัดโพ
ครับ
นะครับ เป็นการจุดพลุ
เขาบอกแส
ต้อนรับปีใหม่
งสีเสียงนี่แบบอลังการมากเลยนะฮะการท่องเที่ยวจัด
โอ้ ผมว่าตลอดลำน้ำเจ้าพระยาเลยวันนั้นเนี่ยมันไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยามนะครับไม่ว่าจะเป็นที่วัดโพ
ครับ อืม ครับ
เอเชียทีค
อืม
และหลายๆที่เลยนะครับก็จุดพลุสวยงามมากและที่สำคัญที่สุด สิ่งที่เราดีใจคือเราได้เห็นต่างชาติ
ครับ
โอ้โหเรือนี่กวักไขว่และต่างชาติเยอะมาก
อ่า
ต่างชาติเยอะมากนะครับ
พูดผิดนักท่องเที่ยวต่างชาติ
นักท่องเที่ยวต่างชาติ ทั้งอยู่ในเมืองไทยและทั้งนักท่องเที่ยวเลย
<laughs> ครับ
นะครับที่มาเลยนะครับก็ตอนนี้ไม่รู้กี่ล้านคนแหละ
ตอนนี้น่าจะตังเข้าเป้าแล้วนะฮะเข้าเป้าจากททแล้วนะฮะเขาเพิ่งฉลองไปล่าสุดนี้เท่าไหร่
ต่างชาติที่เข้ามา เข้าเป้าแล้ว น่าจะ 10 ล้านคน
10 ล้านท่าน
นะฮะ10 ล้านคนที่เข้ามาก็
ครับ
วันนี้เราก็ต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดีเนาะ
ถูกต้อง
ในการที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติและที่สำคัญที่สุดนักท่องเที่ยวคนไทยเอง
อืม
นะครับที่ช่วงโควิดมาเนี่ยก็ต้องขอบคุณนักท่องเที่ยวในประเทศเราเองนี่แหละ
ครับ
นะที่ทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียน
แล้วรูปแบบการท่องเที่ยวเนี่ยต้องบอกว่าหลังจากวิกฤตโควิดเนี่ยนะท่านนายกเมื่อกี้พูดถึงว่า
นะครับ
บางคนอาจจะไม่ได้กลับบ้านนะครับเพราะว่าเนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจบ้างอะไรเงี้ยแต่อยู่กรุงเทพก็สบายใจเพราะว่ามีกิจกรรมดีๆให้เราคนกรุงเทพเนี่ย
ใช่ อะไรก็ว่ามา โอ้โห วันนี้เรื่องท่องเที่ยวเนี่ย
ได้ชม ครับ
ผมมองว่าเป็นอะไรที่เริ่มกลับมาแล้วเพราะว่าเราอยู่กับโควิดได้แล้ว
อืม
นะครับเราจะสังเกตได้ว่าตอนนี้เนี่ยคนจะไม่ค่อยสวมหน้ากากแล้ว
ครับ
นะครับแต่ยังไงก็ต้องป้องกัน
ครับ
นะครับเพราะว่าโรคมันยังไม่ได้หมดไปหรอกนะครับเวลาท่องเที่ยวอยู่ในที่สาธารณะและอยู่ที่รวมกลุ่มกันมาก
กินร้อนช้อนกลางอะไรพวกนี้ยังต้องทำเป็นแบบกิจวัตรประจำวันอยู่เลยนะอ่าใช่ครับ
ๆโอ้โห ยังต้องทำอยู่นะครับเพราะว่าเพื่อความปลอดภัย
อืม
นะครับแต่ก็ไม่อย่าตระหนก
ครับ
แต่ตระหนัก
ครับ
ว่าในการเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยอยากให้ทุกคนไปผ่อนคลาย
อืม
นะครับไปใช้ชีวิตแบบที่เราไม่ได้ใช้แบบนี้มานานแล้วเราไม่ได้ไปเที่ยวทะเลเราไม่ได้ไปเที่ยวภูเขาเราไม่ได้ไปเห็นสายหมอก
ครับ เขาบอกทะเลตอนนี้ท้องทะเลสวยมาก
โอ้โหนะครับ
ปะการังนะฮะแล้วก็ในส่วนของไอตัวเขาเรียกว่าดอกไม้
อ่ะ วันนี้
ครับ
คุณเด่นลองคิดดูว่า ธรรมชาติ พักฟื้นมา3 ปี
ครับ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติบนบกในทะเลอะไรแม่น้ำอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นสวยงามมากไม่งั้นก่อนโควิดคนต่างชาติไม่มาเที่ยวประเทศไทยถึง40
อืม
ล้านคนหรอก
ใช่ครับ
แสดงว่าประเทศเราต้องมีอะไรดี
ประเทศไทยเป็นหนึ่งใน destination ที่คนต่างชาติเนี่ยหลังจากโควิดแล้วเนี่ยนะฮะนายกเหมือนกับว่าอยากจะมา
อืม อืม ถูกต้อง
อยากจะมาสัมผัสในเรื่องของวิถีชุมชนวิถีชีวิตศิลปะวัฒนธรรมประเทศไทยยังขายได้อยู่วันนี้
โอ้โห โอ้โหวันนี้เนี่ยเราต้องภาคภูมิใจกับบรรพบุรุษของเรา
ครับ ครับ
นะครับที่สร้าง เรียกว่าอะไรอ่ะเป็นวัฒนธรรม
อืม
ดีๆให้กับ
สืบทอดกันมา
ใช่ซึ่งประเทศอื่นไม่มี
ครับ
นะครับเรื่องและเรื่องของการบริการประเทศไทยถือว่าสุดยอดแล้ว
โอ้โห
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริการเรื่องของอาหาร
ใช่ อืม
ก็ติดอันดับโลกด้วย มีอะไรบ้างครับคุณเดช
ต้มยำกุ้ง
อ่ะฮะอื้อหือ
แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะ
มีมัสมั่น
มัสมั่นไก่แกงแก้วตา
ไอ้มัสมั่นไก่ โอ้โห
หอมยี่หร่ารสร้อนแรง
โอ้โหนี่ตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยเนี่ย
มันจะ <laughs> ท่านผู้ฟังอาจจะท่องตามพวกผมไปด้วย <laughs> ครับ
เออนะฮะแล้วก็ ผัดไทย
อืม
นะฮะผัดไทยแม้กระทั่งไข่เจียวเจ๊ไฝ
ครับ
ยังดังไปถึงต่างประเทศเลยนะเพราะฉะนั้นอาหารไทยเนี่ย
โอ้โหใช่ ขึ้นชื่อจริงๆครับ
ขึ้นชื่อมากแล้วก็
แล้วแทบจะทุกประเทศนะทั่วโลกที่เราไปเนี่ยนะครับ
จะเห็นร้านอาหารไทย
ไม่นอกจากว่าเรา ทำในประเทศทำทัวร์ด้วยนะฮะนอกจากว่าเราอาจจะจัดรายการแล้วเราก็ยังทำท่องเที่ยวพาเที่ยวด้วย
ครับ อืม ครับ
การเดินทางที่เราจะไปต่างประเทศแต่ละประเทศเนี่ยพี่เม่นสังเกตเลยนะว่าทุกประเทศมีร้านอาหารไทยอยู่
โอ้โห
นะฮะร้านนวดไทยร้านอาหารไทยโอ้โห
โอ้โหนี่ กำลังจะเป็นจะบอกเลยว่าปีเนี้ยเทรนด์เนี่ยจะเป็นเรื่องของ wellness
ครับ
เรื่องของท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ
อืม
นะครับ อันนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะเดี๋ยวนำพวกร้านต่างๆ หรือสถานที่ที่เป็น wellness ในประเทศไทยเนี่ยที่ดังๆเนี่ยเดี๋ยวจะมาพบปะกับท่านผู้ฟังด้วยนะฮะในครั้งต่อๆไป
ครับ เราก็จะอัปเดตสับเปลี่ยนกันเข้ามาอย่างเงี้ยนะฮะพูดคุยกับทางท่านผู้ฟังแล้วก็มาบอกเล่า90กันว่าในส่วนวันเนี้ย
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
การท่องเที่ยวมี